สบายดีปาลุงสบายดีปาลุงสบายดีคุณตาคุณยายประตูประตูสบายดีสบายดีสบายดีมืดนัะแกงแกงมาอยู่มืดขอโทษโอ้ยอีแม่นี่เฮ็ดกับลูกขอโทษขอโทษ ไปลิงเมื่อสบายดีปลุงลิงสบายดีปลุงงามๆนั่งลงมันแดดมันแดนั่งนั่งพิงแดดเลยสบายดีสบายดีปลุงแม่อยากมาพรอเอาม่ไปงนี่ยเนี่ยเีจังหมัดไปเมียงจังัดลิงก็แรงแต่งตัวจะไปเรียน ว่าพาน้องไม่พูดเนาะมานั่งตากแดดพอมือนี่แดดแห้งพี่น้องว่าแต่ตะเวันขึ้นแล้วห่อนจ้าก็เลยแบบมานั่งเอาครึ่งหนึ่งทั้งนังครึ่งหนึ่งอย่ามาหนังพี่ลูกอย่าบอกบาครึ่งหนึ่งะบาครึ่งหนึ่งก็เลยอ่ะเนี่มานั่งเอาะบาครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งคมครึ่งหนึ่งสั้นนะห่อนใครจะมีลมมาบัง มีใครจะมีลมมาบังเทียวอันนี้กับแต่เด้กผูแม่ตี้ยังบ่ส้วงยังนอนบ่อิม่มไปยายจังนอนบ่อิม่มเวลากเก้ามาเคลื่อนอีกแล้วน้องไม่บญเมอว่านนนอนค่ำนอนค่ำ แล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็มานอนนอนตื่นมาสวงตีสามอีกเล่นตื่นมาออกมาเล่นเาาแล้วก็มาตื่นอีกจะแม่นคนนอนหน่อยพดว่านอนหน่อยน้องเกิดจะคลองบริยักรักอยากนอนมิแตอยากเล่นแต่วห่วงเล่นแล้ว ลิงบอกห,กหาบอกรัมใช้สสได้ว่าบอกรับเด้กลับมา ไซโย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 อ่าจำได้บันเหียนจำได้บันเหียนเต๊ะเต้น กินบ่ได้กินบ yeah, mm ่ได้แล้วไหยังี้ยนะเงี้ยนะเงี้ะเมงวันเมงวันเม้งวันนั่นนั่นเมื่อแม่ไปส่งเอลิงเลยนี่ไปส่งเอลิ้งโฮเฮียนเลยนี่ไปส่งเอลิงไปโฮเฮียนมื้อนี้วันจันทร์ ไปส่งไอ้ลิงไปรงเฮียนวันจันฮงเฮียนฮงเฮียนไอ้ลิงติดลงเรียนลงเรียนลงเรียนภาษา ติดโรงเรียนนําพ่อใหญ่ไปโรงเรียนพ่อใหญ่พ่อใหญ่เว้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ว่าซั่นประตูพาเว้าแล้ติดเลยโฮมเฮียนอื้อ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 อุ้ยอุ้ย ฮึบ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 ฮ n บโตนะบ่ได้แม่นน้อยให้หมู่อุ้มเต้นนะโตใส่สีบักดิพุว่าผมอันไอ้ลิงพุไอ้ลิงคือแดงโตซะแท้สีไหลอีบ่ใหญ่แล้วยังแต่งโตะอยู่เนาะนนะใหญ่แล้วยังแต่งโตะอยู่เนาะลิงน่ะใหญ่แล้วยังแต่งโตะอยู่ยในลูกน่ Ngay bằng pa lung này, mình đem pa lung vào mình hàm này Pa lung chá ế e. À chá ế pa lung ta khuôn nhai Chá ế Pa tu mê tu ơi Pa tu mày tu Chá ế e. À chá ế e. À ngơi ngơi, ngơi. lắng cổng cho nó Nì nạ nì nạ nì nạ nì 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 Ngơi nì pa lung này ต้องมุดตาไปย่อยนะนะเขียนแล้วก็ถืออ่าจัดมานี่ให้สีกับมือเจ้าของ

ยังเหรอปะ่ะก็ได้ยังลมเถ้ะลูกมันยังลมแหงยันเป็นวัดบ่พา,า,าไปเออบ่พาไปเหรอยังลมอยู่ให้ลมซาวก่อนให้สีแดดแห้งๆแก่ๆก,ก่อนจะค่อยย่างเหรอปะขีโรดปะ่ะ เจ็บบ่เจ็บหยังเจ็บมองได้เจ็บมองได้เออเห็นรถอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรถป้าป้าก็อยากขึ้นรถน้ำน้ำป้าไปทุระน้ำแม่บอมไปเนี่ยเออไปทุระน้ำแม่บอลเนี่ยอยากไปทุระน้ำแม่บอลเฮยเห็นรถก่อนค่ะอยากไปน้ำโบเห็นรถบาได้ไปเด้อ อายบ่เเ็ดรถบอดไปไอเฮ็ดเฮ็ดบุนบึนบุนบนบึนบนบนบึนบนุนบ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 ึนบนบนบน sẽ bị ở đính phải, mày ham năm nhảy thả đâu sồn ở đính được, đấy. Mày bị sồn ở đính béo hiên, chắc cái năm thả, bị ừ. ở đính ไปส่งฮงเฮียนกันเด้อไปส่งฮงลิงเด้อไปส่งไอ้ลิงกันเด้อไอ้ลิงแล้วละบ่พร้อมไปเข้าไปเข้ามาแม่บิดรถบึนไปแป๊บเดียวให้มมใหมัดอมมาโซ่ดูโอ้โยเก่งๆมาโซ่ปลาลุงดูโซ่บอลลุ่งดู leo, mở bưng, mà hay con trai, bưng này vậy, hay con tàng con chạy bưng, hay con lung bưng này, mấy tu bưng này, nàng luôn, đây xe có kẻ hùa sẹo, vẽ hùa hình nhá, nàng luôn, mà nàng luôn không nhỉ? À, này, mặt đâu đấy, lắng đu. มัดเองนั่งลงมันเถิงแต่ขางมีขางมีมันบดเถิงข้างนี่พันมัดใจกันบดเถิงเอ,อ้ยเก่งเก่งมันยาแป้งเส่หัวไหมมันขาวเน่ะนทะเลคู่ทำาาไฟมัดผมให้นั่งแก้วมุกดาขน้อยมัดเองบมึงได้นี่มาขลาังยังบริออกจากคนตา

กุญแจลายขนาดคุณยายผักมาให้กั็ลายอยู่เล่นทำไมตุ๊กตาใหญ่แล้วต้องเล่นซื้อเปลืองเงินเก็บเงินไปไปห้องเฮียนถูกไปซื้อขนมถูกพ่อแม่ซื้อน้ำเก็บเงินไปซื้อน้ำเลยดังไล่จอดเนี่ยแม่ไปสื้อเขาขายลูกชิ้นอยู่ห้องเฮียนขายลูกชิ้นปะ ซืลูกชิ้นเรต้องซื้อขนมจ้ะซื้อลูกชิ้นกับน้ำแล้วพ่อไม่ได้ขนมค่ะบ่อยากลูกชิ้นไ่อยากล้มั้งแตเกาขึ้นมาลูกชิ้นแม่ขนมอะไรแม่ทำพ่อออกไปเนี่ยกันเด้่องขนมไปซื้อลูกชิ้นมั้งซื้อลูกชิ้นกับน้ำจอกแล้วพ่อน้ำจอกหาบาท เอาไปไหว้ขนมเอาไปจังหอาเอาไปขา,บานนยบบกตามแน่โอ้ยเรต้องซื้อัาแนลนี้นะฮุงเอาไปกินหรือไปขายโอ้ยเอาไปแจกหมูแล้วัาแนลนี้นะ ไม่ไงมาจัดการลิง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 หลักเงินปาดโทษโถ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 ษขั้นบ่อซอกนี่บ่หูเด้อพี่น้องเด้อสุพาพมัวว่านี่นั่งว่ะแม่ยาซอกทงลิงมาสั่นปาดมีผลใบแดงน่าไปปาดโอ้ยโนโนโนบ่ไปส่งทุ่งเทียนนี่นะให้ย่างไปเองโลดลงโทษลงโทษ อ้าวถูไม่ใหญ่ไปเอาเงินไว้ในไซน์หนึ่งนะจังหวะเป็นหลักของเซนเดียวกระดอก่างนี้อ้าวถสิไปบอกม่คู่มึงอไหรห่อนนี่สิบอกม่คู่ให้จัดการโลดอ้าวถได้จักบาทนี่นะโอ้ยยังมีหน่ามาขอบพถือตีกระหึ่มบุญแล้วนี่แล้วต้องมาขอโทษบวแพงแล้วบวชเอานนำแล้วซี๊ เจ้สามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบสองบาทกับลอยสี่สิบเป็นเท่าใดพี่น้องลอยเกสบองบาทป่ะบ่ต้องมาขอแน่แม่มา,าจัดการลิงลิงลิงขโมยเงินนี่ฮะให้หลักเงิน อมีอัญไทยเด้อได้ไปใยยังอยู่ถงค่ะถ้าบอสอนะอกี่นะบไปซื้อมดเสืยเพียน้องเลยมานด่กันเสียคอลาเด้อน้องจัดการลิงลิงก่อนฝากเป็นกำลังใจก็ไลยก็แซ่ห้เด้อไปแล้วสบายดีขอจัดการลิงลิงก่อนนอ้องบ่ได้บ่ได